ใครครับ ใครครับ ใครครับนั่น พี่ ฮัลโหล ใครครับ ใครครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาเจออะไรไม่รู้นะ คล้ายๆกับไฟแดงๆครับ กระพริบกระพริบอยู่นะครับนะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับทุกคน ตอนแรกผมคิดว่าใครมาเปิดไฟอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ลองถามนะว่าใครครับ เขาก็ไม่ตอบนะ หรือว่าเป็นผีกระสือครับทุกคน ใช่กระสือหรือเปล่านะ คนดู ทุกคนครับ ไม่รู้ว่าเป็นกระสือหรือเปล่า ดูเอาเองครับ กระพริบกระพริบไปมานะ ก็ไม่หายไปไหนเลยนะทุกคน ยังอยู่ตรงนั้นนะครับ หุย หุย หืม กระสือหรือเปล่าทุกคน มันจะเป็นกระสือนะ ดูเอาดูเอา มันจะคล้ายๆกระสือนะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ใช่หรือเปล่าครับทุกคน ทุกคนดูเอานะครับ ว่ามันคล้ายๆผีกระสือนะ ผมมาเดินแล้วเจอพอดีนะครับทุกคน เดี๋ยวลองซูมใกล้ๆดูนะนี่ หน้าตาน่ากลัวมากๆเลยนะครับ ใช่ป่าวะ เป็นกระสือใช่ไหมครับ ไม่ตอบ ไม่ตอบครับทุกคน ทุกคนดูเอาเองนะ ดูเอาเองนะครับ ไม่รู้ว่าใช่ผีกระสือหรือเปล่าทุกคน ทุกคน ตอนแรกผมมาเดินแล้วก็เจอไฟวิบวับนะครับ ด้วยนะ ดูเหมือนว่าจะเป็นกระสือนะครับ ใช่ป่าวะ ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่าทุกคน ไปทุกคน มันลอยได้ มันลอยได้ครับ มันลอยได้ ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน มันลอยได้ครับทุกคน น่าจะเป็นผีกระสือครับ ลอยได้ครับ ลอยได้ ลอยได้ มันลอยไปไหนวะนะ หายไปไหน ทุกคน เดี๋ยว นั่น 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 ทุกคนเห็นไหม กระสือครับ กระสือ ผมมาเจอกระสือครับ กระสือครับทุกคน กระสือครับ กระสือครับ กระสือตัวเป็นๆ เลยทุกคน เมื่อกี้ลอยอยู่แถวๆ นี้นะ ก็ลอยไปตรงนู้นนะครับ กระสือครับ กระสือตัวเป็นๆ เลยทุกคน ใช่กระสือหรือเปล่าครับ เดี๋ยวขอถามตามตรง เตรียมมีดไว้ดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวเราอาจจะโดนกัดขึ้นมาก็ได้นะ ผีกระสือครับ กระสือตัวเป็นๆ เลยทุกคน ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมครับ ผีกระสือครับทุกคน ตัวเป็นๆ ครับ อุ้ย มีแต่หัวกับไส้ลอยขึ้นไปมาทุกคนดู เหมือนจะลอยได้ทุกคน เมื่อกี้อยู่ตรงนี้แหละ เมื่อกี้อยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลอยไปนู่นนะ กระสือ สือตัวเป็นเลย น่าจะออกหากินนะครับ ของสดนะ เป็นกระสือใช่ไหมครับ ผมไม่กลัวอยู่แล้วนะทุกคนนะ กระสือจริงๆครับทุกคน ทุกคนดู มีแต่หัวกับไส้นั่นนั่นนั่นทุกคนนั่นหลบหลังต้นไม้แล้วนั่น ทุกคนเห็นไหม สือตัวเป็นๆเลยทุกคนดูเอา นั่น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 ทุกคนลอยขึ้นแล้ว ไม่ต้องมาลักไก่ชาวบ้านกินแถวนี้นะครับ ลักไม่ได้นะครับ ว่านะทุกคนไก่ที่บ้านผมเนี่ยหายหมดเลยนะ ผมก็สังเกตอยู่หลายวันแล้วนะ ผมหาต้นเหตุไม่เจอนะครับ เจอแต่ขนไก่เนี่ยร่วงนะ ผมว่ากระสือตัวนี้แหละที่ลักไก่ที่บ้านผมกินนะครับ เป็นกระสือจริงๆด้วยครับทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นคนแก่หรือ หญิงสาวนะทุกคน เนี่ย ดูนะมีไส้เป็นพวงเลยนะครับ คนดูเอา คนดูเอาเองครับ นั่นๆหายไปหลังต้นไม้แล้ว เหมือนจะมาทางนี้ครับ ชื่ออะไรครับ เขาไม่ตอบผมนะทุกคน เหมือนเขาจะกลัวผมนะ ผมก็ไม่กล้าทำอะไรอยู่แล้วนะครับทุกคน เราจะทำแบบนั้นก็ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นบาปกรรมนะทุกคน เหมือนจะหลบอยู่หลังต้นไม้นะครับ นั่นนั่นทุกคนนั่น ทุกคนเห็นไหม นั่นนั่นนั่นโผล่มาทางนี้แล้วครับ นั่นนั่นทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมชัดนะครับ มุมนี้ ชัดมากๆครับทุกคน ดูเองนะครับ คนดูเองนะ เหมือนจะหลบหลังต้นไม้นะ น่าจะเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละที่ถูก ผีกระสือสิงอยู่ในร่างนะครับทุกคน คนดูเอาเองนะ เป็นกระสือนะครับ ตัวเป็นๆเลยนะ คนดูสิ หน้าตาน่ากลัวนะครับ มีแต่หัวกับไส้นะ นั่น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  นั่น ไม่ต้องหลบผมแล้วครับผมเจอแล้ว หลบอยู่หลังต้นไม้นะครับ พวกกระสือพวกนี้ทุกคนต้องระวังนะ ถ้าเขากัดเราโดนขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะตกเป็นทาส เราอาจจะเป็นทายาทของกระสือได้นะครับ อยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหน ยังไงก็ไม่ไปไหนนะครับ กระสือตัวเป็นๆครับทุกคนอยู่หลังต้นไม้นั่น ทุกคนเห็นไหมไฟแดงๆแวบๆนะครับ กระสือตัวเป็นๆเลยทุกคน เห็นไหมครับ ชัดนะครับทุกคน ชัดนะ นี่ทุกคนเห็นไหมลอยขึ้นลอยลงนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะ ไม่ต้องกลัวผมครับ อยู่หลังต้นไม้ครับทุกคน เฮ้ยนั่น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  นั่นทุกคน ลอยอยู่นั่นลอยอยู่ ทุกคนเห็นไหมลอยอยู่ กำลังลอยอยู่ทุกคน ลอยไปหลบอยู่ข้างหลังต้นไม้นะทุกคน เฮ้ยนั่นนั่นทุกคนนั่น ทุกคนเห็นไหม นั่น นั่นนั่นนั่นทุกคนนั่น กระสือครับกระสือ ของแท้ครับ ผมว่านะไก่ที่หายไปเนี่ยกระสือมันลักมากินแน่ครับ กระสือตัวเป็นๆครับ กระสือของแท้ครับทุกคน นั่นๆๆ เห็นไหมกระสือ พี่กระสือครับ หายไปหลังต้นไม้แล้วทุกคน ผมไม่กล้าพูดคุยกับเขานะครับทุกคน คือเขาไม่ตอบอะไรผมเลยนะ กระสือจริงครับทุกคน รอดู รอดูนะครับทุกคน จะไปไหน ผมจะรอดูนะ กระสือตัวเป็นๆ ครับ หายไปไหนวะทุกคน เหมือนเมื่อกี้แวบๆ อยู่หลังต้นไม้นะทุกคน หายไปไหนไม่รู้ ผมก็จับตามองอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ จับตามองตลอดนะ อยู่หลังต้นไม้นะครับ เดินไปดูหน่อยทุกคน หายไปไหนไม่รู้ ไฟมันหายไปครับ หลังต้นไม้เนี่ย หลังต้นไม้ต้นนี้ เนี่ย ต้องอยู่หลังต้นไม้นี่แหละทุกคน ต้นไม้สองต้นนี่แหละเมื่อกี้ เฮ้ย ทุกคนครับ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ตอนที่ผมอยู่ตรงนู้นเนี่ยแวบตรงนี้นะ จะเดินมาดูครับ หายไปแล้วครับทุกคน เอ้า คุณกระสือ ไก่ที่บ้านผมเนี่ยหายไปเนี่ยน่าจะเป็นกระสือตัวนี้เลยทุกคน ผมเห็นในขนร่วงนะ คิดว่าเป็นสัตว์อย่างอื่นเนี่ยมาลักไก่ไปกินนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆต้นไม้ก่อนทุกคน ไม่มีครับไม่มี อ้าว บันเทิงครับ ผมก็จับตามองอยู่ตลอดนะทุกคนไม่รู้ว่าแวบไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องมา ดูอีก ต้องมาดักจับให้ได้นะกระสือตัวนี้ ต้องช่วยกันจับหลายคนนะ ไม่ก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับนะ เอาตะไคร่ล้อมก็ได้นะครับ ผมคิดว่าต้องเอาไก่มาล่อดีกว่า เขาคงจะหิวนะครับ เดี๋ยวลองกลับไปปรึกษา กับคนอื่นดูก่อนทุกคน ว่าจะทำยังไงดีครับนะ หรือใครมีคำแนะนำก็ลอง คอมเมนต์เข้ามานะครับ ตอนแรกยังเห็นอยู่ข้างๆต้นไม้ตรงเนี้ย ผมเดินมาดูก็หายไปเลยนะครับ ผมเอะใจนะไฟเนี่ยมันไม่กระพริบแล้วนะครับ ถอยกลับดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ย จะมาดูอีกแน่นอนครับ ถอยกลับดีกว่า ก็ ไม่มีอะไรเลยทุกคน ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นะ เดี๋ยวผมดูแล้วมันก็คล้ายกระสือนะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัว กลับก่อน เดี๋ยวต้องมาดูให้แน่ใจอีกแน่นอนนะครับ นะ วางแผนให้ดีกว่านี้ อาจจะเอาตะข่ายมาล้อมหรือว่าอาจจะมีวิธีอะไรสักอย่างครับ มาล่อให้กระสือตัวนี้ออกมานะครับทุกคน ไปครับ